โอ้โหเดี๋ยวจะเบาะใหม่จริงๆทุกคนเบาะใหม่มากอะดูดิรถวิ่ง140,000นี่มีคนนั่งหลังบ้างโอ้โหแต่แรงแรงน่าดูเลยอะดูดิ โอ้โห twin power turbo นะครับตัว เบนซินคันนี้ใช้ได้เลยแต่ว่าวันนี้นะครับใครซื้อคันนี้ไป เงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าประหยัด มาถึงเนี่ยตอนนี้นะณวันนี้นะ ประหยัดไปถึง1,800,000 บาท แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเอาให้ถึง100,000 sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้เป็นทอยนะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ BMW 320i LUXURY ปี 2015 LCI แล้วเรียบร้อยบางคนถามว่า LCI ดูยังไงดูไม่เป็นนะครับดูง่ายๆก็ดูไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายแล้วก็กันชนหน้าแค่นั้นเองนะครับง่ายๆก็ส่วนใหญ่ก็จริงๆแล้วก็มีเปลี่ยนมีอะไรกันนะจากตัวที่ไม่ LCI มาเปลี่ยนเป็น LCI ก็มีแต่ว่ามันก็ เนาะ แล้วตัวนี้นะครับเป็นสีขาวแล้วรถมือเดียวป้ายแดงเลย คันนี้ในราคาป้ายแดงเนี่ย2.6 ล้านกว่าหูยแรงมากแต่ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าประหยัดไปเกือบ2 ล้านบาทเดี๋ยวเรามาดูทุก detail ของมันกันนะว่าคันนี้เป็นอย่างไรด้านหน้านี่นะครับ LCI แล้วเรียบร้อยก็จะเป็นไฟ LED แบบนี้นะครับทุกคนโหสวยจัดเลยคันนี้แล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนดูสีดิคันนี้เป็นสีขาวนะครับผมไม่ได้ทำสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะคันนี้เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดมายังไงขายแบบนั้นออกจากห้างแบบไหนอยู่แบบนั้นไม่เคยทำสีเพิ่มเติมอะไรเลยด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีโครเมียมมาเนี่ยนะครับ LCI จะมีโครเมียมอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโครเมียมตรงด้านล่างอย่างนี้ด้วย นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันตัวนี้เป็น Luxury นะครับ Luxury เนี่ยมันเทียบเท่ากับตัว Sport Luxury กับ Sport เนี่ยราคาเท่ากันในราคาออกห้างเนี่ยนะครับ2,699,000 บาทเนี่ย Luxury กับ Sport นะไม่ใช่ M Sport นะ M Sport จะอีกราคาหนึ่ง Luxury กับ Sport เนี่ยมันเป็นราคาเท่ากันเป็นรุ่นย่อยเหมือนกันอยู่ใน range ระดับเดียวกันแต่เพียงแค่ว่า บางคนชอบ Luxury ก็จะชอบภายในสีอัลมอนด์ บางคนชอบ Sport ภายในก็จะเป็นสีแดงอ่ะอันนี้ก็คนละแบบอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะเขาก็ให้เลือกว่า จะ Luxury หรือจะ Sport แค่นั้นเองแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 17 ใช้ยางมาอยู่ที่ 2550 R17 ตัวนี้เป็นยาง Michelin Primacy ด้วยแล้วยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับนี่เป็นปี 2019 ยางปี 2019 ก็จริงนะแต่ตัวนี้ยังใช้ได้อีกสัก 2 ปีนะครับเพราะว่า ยางเหมือนดูผมดูจากสภาพยางคร่าวๆแล้วเนี่ยคือยางยังใหม่มากดอกยังลึกมากเลยนะครับแล้วก็แม็ก Luxury แบบนี้ก็ โอเคแหละมันก็ดูขับนุ่มขับสบายดีเพราะมันแม็ก 17 แต่ถ้าใครอยากหล่อนะไปเปลี่ยนชุด part ใส่ M Sport นะ โอ้โหแล้วใส่ BBS สักชุดหนึ่งเป็นล้อ Wide Spoke นี่โคตรหล่อเลยนะเป็นแม็ก 19 อย่างเงี้ย บอกเลยว่า ไม่หวัดไม่ไหว นะ <laughs> ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับมาแล้วดูด้านข้างแล้วนะครับตัวนี้เป็นกระจก สีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกเนี่ยเป็น LED มาให้ด้วย ด้านในตัวนี้นะครับดูแผงข้างดูดิแผงข้างสวยงามมากๆนะครับนี่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยแล้วดูซอกประตูนะทุกคน ตัวนี้เห็นไหมซอกประตูสวยงามกริบเลย เป็นไง สวยเลย นะแล้วดูเม็ดอาร์คคันนี้นะครับเม็ดอาร์คสวยงามมากๆโอ้โห อยู่ครบหมดเลยนะ ตัวนี้ คมจัดแล้วดูดิเม็ดอาร์คด้านข้าง อย่างคม นะครับตัวนี้เม็ดอาร์คข้างๆคมมากนะแล้วก็ดูเป็นไง โอ้โห ครบทุกจุด สุดทุกคันอยู่แล้วผมอะ นี่เป็นไงซอกประตูเนี้ยบเลย แล้วดูแผงข้างนะครับเห็นไหมแผงข้างเนี่ยด้านหลังเนี่ยเหมือนไม่มีคนเหมือนไม่ค่อยมีคนนั่งด้วยนะ สวยงามมาก เอาโห ใส่ยาก นะใส่ยากนะ ดูดิ ใส่ไม่ดีก็เป็นรอยอีก มาโอ้ยใส่ยากจริง โอ้โหสวยงามนะครับคันนี้ การันตีเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากเล่มสูญหายแน่นอนนะครับตัวนี้คือบางคนถามว่าบางคนก็สงสัยใช่ไหมว่าผมเอ๊ะเล่มสูญหายคืออะไรบางที ในเล่มเนี่ยเขาจะแต้มไว้ว่า เล่มสูญหายเล่มสูญหายเนี่ยรถเนี่ยถ้าเกิดเพิ่งเล่มสูญหายมาสักประมาณ1ยังไม่ถึง1ปีพวกนี้จะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะจะจัดลำบากมากๆนะครับ1ปีถึง2ปีบางไฟแนนซ์ด้วยนะครับ อันนั้นก็ต้องดูดีๆนะ พวกนั้นผมไม่ค่อยจะซื้อสักเท่าไหร่ถ้าเกิดเอางี้ว่าไม่ซื้อเลยดีกว่าถ้าเกิดรถเล่มสูญหายมาแล้วไปขอเล่มใหม่ยังไม่ถึงปีผมจะไม่ซื้อเลยผมจะไปซื้อหลังจากที่มันหายมาแล้ว2ปีเงี้ยเงี้ยซื้อได้นะครับ ด้านหลัง LCI ตัวใหม่แล้วเนี่ยไฟท้ายจะเป็น LED แล้วก็ไฟมันจะโค้งตัดลงมาแบบนี้ เห็นไหมไฟมันจะโค้งตัดลงมาอย่างนี้ถ้าเป็น LCI นะด้านล่างนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องถอยมาให้เพราะฉะนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างมาให้4จุดด้วยกัน คันนี้บอกไว้ก่อนทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าเขายกคืนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องส่งคืนเจ้าของเก่าแล้วก็จะเป็นป้ายใหม่ให้เรียบร้อยแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังตัวนี้ใหญ่มากๆนะครับราวๆสัก250 ลิตรเลยนะและดูด้านล่างนี่เป็นไงมี First Aid นะครับแล้วก็มีที่ใส่ของมาให้อีก2ช่องเล็กน้อยนะกำลังดีตัวนี้ไม่มีชนแน่นอนดูดิเห็นปะ นี่เห็นไหม ไม่มีชนแน่นอนนะครับท้ายเดิมๆเลยสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันทุกคน โหคันนี้สวยจริงว่ะ คันนี้โคตรสวยเลย เนี่ยตรงนี้เป็นไรไม่รู้ชอบหักนะชอบขาดทุกคันเลย ผมเห็นบ่อยมากเลยมันชอบขาดไม่มีคันไหนที่ไม่ขาดเลยนะจะรถใหม่แค่ไหนเนี่ยก็ขาดหมด แปลกเหมือนกันนะ มาดูด้านข้างโอ้โห กิฟเลยว่ะ เจ้าของเก่านี่ดูแลโคตรดีอ่ะ ดูแลดีจัดๆเลยอ่ะ นี่ไงโอ้โหยังสวยเลย แล้วดูดิ เป็นอาร์คเป็นไงโอ้โหสวยงาม สวยจริงๆนะ มาดูประตูหน้ากันบ้างทุกคนตัวนี้ ประตูหน้านี่นะครับแผงข้างดูดิโหสวยงามกริบเลยนะ เป็นไงสวยเลย ดูซอกประตูกันหน่อย เป็นไงไม่มีถอดน็อตไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับและตัวนี้นะฮะมันจะมีแผ่นเพลทอยู่ตรงนี้นะครับมีบอกเลขตัวถังบอกอะไรต่างๆนี่อยู่ครบนะไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีอะไรเลย นี่ กริบกริบ ไป เดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่า ในรอบๆคันเนี่ยสวยขนาดนี้อันนี้ผมยอมรับนะว่าคันนี้สวยจริงๆ คันนี้สวยจริงๆทุกคนคือเป็นรถที่ไม่มีการขยับน็อตไม่มีการทำสีแล้วภายในเนี่ยดูคร่าวๆเนี่ยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเลอะรอยเปื้อนหรืออะไรเลยอ่ะ คือแบบใหม่มากสังเกตจากพวงมาลัยก็ได้ทุกคนดูดิพวงมาลัยนี่มันแบบกริปเลยนะ นี่คือแบบใหม่มากๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับคันนี้ไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ BMW คันนี้ดีกว่านะครับว่า จะสวยเหมือนภายนอกหรือเปล่าไป โอ้โห สวยงามมากทุกคนเครื่องยนต์ Twin Power Turbo ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 4 สูบ แล้วเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยเรียบร้อยนะฮะทุกคนดูน็อตฝากระโปรงคันนี้อ่ะน็อตฝากระโปรงคันนี้เนี่ยนะครับไม่ขยับเลยเห็นไหม โอ้โหสวยงามมากเลยนะไม่ขยับเลยนะครับทุกคน เป็นไงกริปด้านข้างเนี่ยน็อตแก้มข้างก็ไม่เคยขยับจะเห็นได้ว่ามันจะมีคราบขี้ไคลอะไรพวกนี้นะเพราะว่ารถผมยังไม่ได้ล้างรถผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับตัวนี้ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะดูดิ แผงปิด แผงหม้อน้ำด้านหน้านี่ก็ไม่เคยขยับเลยนะครับสวยงามมากๆดูดิเห็นปะอันนี้แบบรีวิวแบบเรียวๆสดๆเลยนะไม่มีการบิ้วก่อนแล้วก็มารีวิวนะครับดูดิเห็นปะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลย แล้วคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับก็ 1,900 กว่าซีซีนั่นแหละนะครับ184 แรงม้าผมบอกได้เลยว่าไอ้คันนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับ C Class นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ C Class W205 แล้วกัน ตัวนี้แรงม้าน้อยกว่านะครับไอ้ C Class W205 เนี่ยตัวนั้นน่าจะอยู่เครื่องอยู่ 1,991 ซีซีก็อยู่ราวๆ204 แรงม้านะประมาณนั้น ตัวนั้นแรงม้าเยอะกว่าแต่ตัวนี้ขับมันกว่าขับสนุกกว่า นะครับตัวนั้นก็ได้แต่แรงม้าอย่างเดียวแต่ว่าการขับ feeling การขับเนี่ยตัวนี้ขับสนุกกว่าเยอะแล้วใครที่ชอบ character แบบ BMW ก็ต้องซื้อรุ่นนี้แหละนะครับถ้าไปซื้อ Mercedes เนี่ยก็จะ นุ่มๆนวลๆออกตัวแบบ ผู้ใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ก็แนววัยรุ่นนิดนึงโอ้แต่คันนี้จัดทรงหน่อยเอาหล่อแล้วนะ ตัวนี้จัดทรงใช้กันชนหน้า M part M ทั้งคัน แล้วก็เปลี่ยนล้อหล่อๆ เอาเป็นล้อ BBS Wide Spoke สักชุดไหม โอ้โหโคตรหล่อเลยนะ ผมบอกไว้ให้เหมือนคันที่ผมเคยรีวิว ใครเคยเห็นก็ นั่นแหละ คันนั้นแหละนะครับ แต่คันนั้นผมขาย 900,000 กว่า คันนี้ผมขายเพียงแค่ 889,000 บาทเท่านั้นเองบอกไว้ก่อนเลยนะว่าขายแค่นี้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูinterior กันว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ อะไรกันทุกคนครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ BMW คันนี้แล้วนะครับทุกคน คันนี้แหม วิ่ง 149,811 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีหน้าจอ TFT อยู่ด้านล่างนะ เล็กๆนะ ตัวนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ดูเลขไมล์นี่นะครับ โอ้โห รถ 7 จะเข้า 7 ปีแล้วนะครับ วิ่งเพียงแค่140,000ก็ถือว่าวิ่งปกตินะ ไม่มากไม่น้อยนะครับ วิ่งกลางๆนะ แล้วก็ดูดิเรือนไมล์อะไรเงี้ยโอ้โหกริบเลยนะครับ พวงมาลัยสวยมากทุกคน สวยนี่คือไม่ได้ดีไซน์นะ คือมันใหม่นั่นเอง อันนี้เป็น limit ไมล์เป็น cruise control นะครับ นี่แล้วดูดิโหสวยงามดูดิ infotainment ต่างๆเนี่ยนะครับกริบเลยเนียนมากไม่มีริ้วรอยอะไรเลย แล้วด้านข้างที่สำคัญนี่เนี่ยโหดูดิเห็นป่ะไม่มีรอยถลอกเลยนะ ตรงนี้ก็ยังลื่นๆอยู่นะครับ ยังไม่มีรอยเหนียวรอยมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้สำหรับ BMW หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะฮะ X6 อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูแลไม่ดีนะ ตรงนี้จะเหนียวติดมือดำปี๋เลยนะครับ ดูดิ นี่เห็นไหมผมจับสบายเลยเห็นไหม แล้วนี้ก็เป็นไอ ปรับเป็นไฟ auto นะครับ นี่ตัวนี้แล้ว dashboard ด้านบนนี่เป็น soft touch ด้วย นี่เห็นไหม soft touch เลยนะครับคันนี้ แล้วคันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอประมาณ 5 นิ้วถึง7 นิ้ว 7 นิ้วไม่ได้ 5 นิ้ว touch screen ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีเรื่องของวิทยุมัลติมีเดียอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บลูทูธอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่แล้วนี่นะครับ และตัวช่องแอร์นี่ก็โอ้โห ดีไซน์ออกมาได้สวยแล้วก็เย็นสบายดีนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว นี่ เห็นไหม ปุ่มปรับแอร์นะครับ ตัวนี้เป็น auto dual zone นะครับ แยกซ้ายขวาด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็น shortcut ต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกตั้งได้เลย เอานิ้วสัมผัส touch screen ปุ๊บด้านบนเห็นไหม2 3 4 นี่ผมไม่ได้กดนะ อันนี้เขา touch screen ได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับเอานะ แล้วตรงนี้นะนี่เป็นกุญแจโอ้ยกุญแจยังใหม่เลยทุกคน ดูดิกุญแจใหม่มากนะครับ นี่แล้วตัวนี้เปิดมาปุ๊บมีช่อง power outlet 1 จุด เห็นไหมมีช่อง power outlet 1 จุด แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ2ช่อง มีที่วางของด้วยตรงนี้ ก็วางกุญแจได้วางอะไรได้นะครับ แล้วก็มี traction control โหมด sport นะครับ นี่ เห็นไหมปุ่มปรับ Dynamic Select นะครับ ตัวนี้มีโหมด Sport มีโหมด Comfort แล้วก็มีโหมด Eco Pro นั่นเองนะครับ ตัวนี้มี Dynamic Select มาให้ 3 โหมดนะ ตัวนี้แล้วก็เกียร์นี่ โอ้โห นี่ปรับ shift เกียร์ได้ด้วยนี่นะครับ เป็นเกียร์ Steptronic 8 speed แล้วนะ ตัวนี้เป็น LCI แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ Steptronic 8 speed และปุ่ม iDrive ตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนนี่ก็อยู่ตรงนี้จับถนัดมือเล่นง่ายดีนะอย่างนี้นะ โอ้โห แต่ว่าหน้าจอตัวนี้นี่นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ใส่เลย นะ แล้วก็มีกล้องถอยด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้อย่างเดียว แล้วเปิดมาปุ๊บ ตัวนี้ มีไอ USB A 1 จุดนะครับ แล้วก็ AUX 1 จุด ตัวนี้แล้วมีที่ใส่ของเล็กๆ น้อยๆนะ แล้วคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวแล้วเป็นผู้หญิงใช้ด้วยนี่ดูสำเนานี้เลยนะฮะ เป็นไง ออก BMW Thailand ด้วยนะครับ คันนี้ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลย ก็เช็คประวัติที่ศูนย์เนี่ยใครจะซื้อคันนี้นะครับ ขอดูประวัติที่ศูนย์ลอง ใน Line ID ผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอได้ ขอดูได้นะครับ ให้ดูอย่างเดียวนะ อันนี้ก็เป็นพวกประกันเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ประวัติมันจะอยู่ในศูนย์นะครับ Luxury คันนี้นี่มีความ Luxury มาก ๆ เลยนะทุกคน เพราะว่าเบาะเนี่ยเป็นสี อัลมอนด์นั่นเอง ตัวนี้นะสี Cinnamon Brown นะครับ ตัวนี้นะ เป็นไง สวยงามมาก ๆ เลย ตัวนี้นี่สีไม่เหมือนกับตัวซีรีส์ 5G 30 เลยเนาะ เออ สวยไหมแล้วดูดิ รถวิ่ง 140,000 กิโลเนี่ยก็คือวิ่งมาประมาณกลางๆนะ ไม่มากไม่น้อย แต่ว่าเบาะไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่นเลยทุกคนดูดิ โอ้สวยจริงอะ สวยจริงคันนี้ยอมรับเลยเพราะว่าสวยมากๆนะครับ นี่ แหมเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ BMW คันนี้แล้วนะครับ ก็ไม่มีม่านไม่มีอะไรนะสำหรับซีรีส์3นะครับ ตัวนี้ไม่มีม่านนะ เพราะว่าเป็นตัว Luxury เนาะ แต่ไม่ Luxury ก็ไม่มี M Sport ก็ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างให้เอกลักษณ์ที่มีความสปอร์ตเนี่ย พวกม่านพวกอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ให้มาเหมือน Mercedes นะครับ Mercedes C Class เนี่ยจะมีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็มีแอร์หลังมาให้ก็โอเคแล้ว แค่นี้ก็พอนะครับ ติดฟิล์มดีๆหน่อยไงอย่างเงี้ย Hi-Kool เนี่ยนะครับ ติดฟิล์ม Hi-Kool อย่างเงี้ยก็จบแล้วไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูดิ เห็นไหมไม่เลอะไม่เหนียวไม่อะไรเลยอ่ะ เห็นไหมเนี่ย ปกติต้องเหนียวนะ ถ้าเกิดคนไม่ดูแลรถนะครับ เหนียวมากเลย นี่มีที่พักแขนมาให้ มีที่วางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็นไง นั่งสบาย legroom เหลือเยอะ headroom เหลืออยู่แล้วครับ แน่นอนนะฮะ ตัวนี้ โอ้โหเดี๋ยวจะเบาะใหม่จริงๆทุกคน เบาะใหม่มากอะดูดิ รถวิ่ง140,000นี่มีคนนั่งหลังบ้างวะเนี่ย อย่างว่านะครับ รถผู้หญิงใช้แล้วผู้หญิงเนี่ยบางทีก็ ไม่ได้รักรถนะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้เขารักรถนะครับ โอ้โหกริบเลยอะ ดูแลดีนะครับ เอางี้ดีกว่า ผมบอกได้เลยนะว่า interior คันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่า ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหัก ไม่มีจุดไหนถลอกเลย คันนี้ interior สวยงามมากๆ จริง ๆ อันนี้ผมการันตีและกล้ายอมรับเลยนะครับ ว่าคันนี้สวยจริงๆ interior ดีมากนะเดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมว่า เคยขับแล้วแหละ จริงๆ เคยขับแล้วแหละนะฮะแต่ว่าก็ชอบอะผมชอบช่วงล่างของ BMW อยู่แล้วด้วยความ firm ของมันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบใน Mercedes C-Class สักเท่าไหร่นะครับเพราะมันคนละ character กันแหละแล้วอันนี้แล้วก็แล้วแต่ชอบนะครับ เดี๋ยวใครชอบ BMW ก็ไปดู test drive กันไป อะไรก็ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไป test drive เจ้า BMW Series 3 คันนี้นะครับว่าการขับขี่มันจะเป็นยังไงนะโอ้โหแต่แรงแรงน่าดูเลยอะดูดิ โอ้โห Twin Power Turbo นะครับตัว เบนซินคันนี้ใช้ได้เลย โอ้ยแรงใช้ได้เลยแล้วช่วงล่างนี่เยี่ยมด้วยนะฮะช่วงล่างนี่ขับดีนะ แต่ผม คือในรถ segment นี้นะครับ ถ้าเป็นพวกตระกูลยุโรปที่เอาว่า บ้านเราเนี่ยใช้กันเยอะนะครับ ก็อย่าง BMW Series 3 ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นตัว Mercedes C Class นะครับ แล้วก็จะเป็นVolvo ตัวน่าจะเป็นตัว S60 อันนี้ก็ segment เดียวกัน แต่ว่าคันนี้ช่วงล่างใช้ได้นะ ช่วงล่างผมว่า ดีเลยอ่ะ กระชับเลยขับ แล้วแบบโคตรมันเลยอ่ะ นะใครชอบช่วงล่างแบบมันๆขับสนุกสนุกก็ต้อง BMW แหละนะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบนุ่มๆ สบายๆ ออกตัวไม่ดุดันไม่โวยวายมากสักเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องไปดูตัว C Class เอานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบการขับขี่ของ BMW มากกว่า เพราะว่ามันขับแล้วมันสะใจดีอะนะเวลาขับแล้วมันโหกระฉับกระเฉงนะช่วงล่างแล้ว firm ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยอะการขับนี่คือแบบอย่างชอบเลยโอ้โหแต่รถวิ่ง140,000แต่ภายในใหม่มากเลยนะ ภายในนี่ใหม่จริงๆนะแดชบอร์ดหรือว่าไอตัวเนี่ยมือจับด้านข้างเนี่ยมันไม่เหนียวนะ ถ้าเป็นบางคันที่ดูแลไม่ดีตากแดดบ่อยๆนี่ไปหมดแล้วนะครับเหนียวหมดแล้ว ช่วงล่างดีเงียบเลยอะฮะ ช่วงล่างนิ่งเงียบสนิทเลยไม่มีเสียงเลยดีกว่านะตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันเต็มๆดีกว่านะทุกคนว่าคันนี้มันจะเป็นยังไงครับ แต่สวยอะ คันนี้สวยแล้วก็ขับดีด้วยไป เอาละทุกคนครับแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของเจ้า BMW คันนี้ดีกว่านะครับว่าช่วงล่างมันจะเป็นยังไงครับไป มาเฮ้โอ้โหใหม่กริปเลยนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะช่วงล่างเนี่ยมันก็ยังไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะครับ อันนี้ก็เนียบๆกริบๆแหละนะก็ยังไม่ต้องไป service อะไรมันนะครับโอ้ยังสวยๆอยู่เลยนะตรงนี้เออช่วงล่างนี่เนียนมากเลยว่ะ โอ้โห นี่เห็นไหมฝั่งนี้นะโช้คหลังเนี่ยแล้วก็ rack กันโคลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทุกอย่างยังดีหมดนะครับ ปีกนกด้านหลังก็ยังดีเหมือนเดิมนะทุกคน ตัวนี้ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลยนะโช้คอ่ะอันนี้เป็นเพลานะฮะโอ้โหนี่ดนเบลเลอร์เลยเดิมๆเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็นี่ เห็นไหมเก็บๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ ไม่มีรอยครูดอะไรมาด้านล่างเลยนะแจ่มเลยอ่ะคันนี้ ดูดิอันนี้นี่เพิ่งซื้อเข้ามาด้วยนะยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะดูดิเห็นปะ บูชปีกนกเนี่ยตรงนี้ด้านในเนี่ยนะครับ เห็นไหมตัวบูชตัวอะไรอย่างเงี้ยด้านในเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีรอยแตกเลยนะตัวโช้คเองก็เหมือนกันนะครับไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มน้ำมันเลยนะเห็นไหมจะเนียนๆกริบๆมากเลยฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันเลย โอ้โห ดูฝั่งนี้จะง่ายหน่อยจะเห็นได้ชัดหน่อยนี่พวกนี้เนี่ยเห็นไหมยางก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วตัวยางตัวนี้นะครับเป็นยางไพเมซี่3นะครับเป็นยาง มิชลินนั่นแหละ นะครับตัวนี้ในยางปี 2019 นะแต่ว่าดูสภาพยางแล้วเนี่ยนะครับยังใช้ได้อีกประมาณสัก2ปีนะ ตัวนี้เห็นไหม ดูดิดอกมันลึกดอกมันคมมากๆเลยนะสำหรับยางเนี่ยนะครับแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกับว่าเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยเมื่อปี2ปีก่อนแต่ว่าไม่ค่อยได้วิ่งนะ แหม สวยนะช่วงล่างอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดู ราคาของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขายเท่าไหร่ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ BMW คันนี้นะครับตัวนี้ เป็น 320i LUXURY ตัวนี้ในราคาป้ายแดงนี่เลยนะครับ 2,699,000 บาทถือว่า โอ้ ป้ายแดงราคาก็ไม่แรงมากนะก็กำลังดีนะครับ2ล้านกลางๆแต่ว่าวันนี้นะครับใครซื้อคันนี้ไป เงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าประหยัด มาถึงเนี่ยตอนนี้นะณวันนี้นะ ประหยัดไปถึง 1,800,000 บาทเพราะฉะนั้นผมขายเพียงแค่ 889,000 บาทเท่านั้นเองตัวนี้ก็ผ่อนได้เลยนะครับ 2.79 2.99 และ 3.89 ตัวนี้จะมีแค่ 4 5 6 เท่านั้นนะครับจะไม่มี 7 ปีจะไม่มี 84 งวดนะครับแล้วใครที่ชอบคันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในป้ายแดงอยู่ที่2.6 ล้านเนี่ย โอ้โห ต้องมีรายได้ราวๆ 100,000 บาทนะถึงจะได้รถ BMW คันนี้ไปใช้ แต่ณตอนนี้นะครับผมขายเพียงแค่ 889,000 บาทเนี่ยก็จะมีรายรับอยู่ราวๆสัก 40,000 30,000 กว่าๆก็ซื้อได้แล้วนะครับเป็นไง ไม่ต้องมีรายได้ถึงแสนนะครับ 30,000 ถึง 30,000 กว่าๆถึง 40,000 ก็เป็นเจ้าของ BMW คันนี้ได้แล้วแล้วใครที่สนใจคันนี้นะครับทุกคนคันนี้สวยมากสวยทุกอนูรูขุมขนจริงๆโอนเงินมัดจำมาได้เลยนะครับในบัญชีนี้ถ้าเกิดใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับโอนเงินมัดจำมา 10,000 บาทใครที่จะซื้อเงินสดโอนเงินมัดจำมา 50% นะครับอีก 50% เนี่ยผมจะรับเงินก็ต่อเมื่อคุณเห็นรถเรียบร้อยนะครับแล้วคนที่จะจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาดูรถหรืออะไรก็ตามผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านนะก็ตามนั้นแล้วใครที่ดูคลิปนี้แล้วเชื่อใจในตัวผมเชื่อมั่นในตัวผมว่าผมไม่หลอกคุณแน่นอนผมขึ้นห้อยให้ดูทั้งหมดผมเปิดเม็ดอาร์คให้ดูทุกจุดดูน็อตให้ดูทุกซอก ไม่มีหลอกกันแน่นอนแล้วครับ แล้วคันนี้นะครับ warranty หมดไปแล้วเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรผมแถม warranty อีก 2 ปี 10,000 กิโลให้เต็มๆเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์รับประกันทั้งหมดนะก็ในเครื่องยนต์มีอะไรบ้างว่าไปหัวชงหัวฉีดอะไรพวกนี้รับประกันทั้งหมดนะครับแล้วก็เรื่องของเกียร์ด้วยเกียร์เนี่ยรับประกันทั้งชุดทั้งลูกเลยนะ Steptronic 8 speed นี่สิวๆสบายๆ 2 ปีใช้ไปเลยสบายๆ ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เอาล่ะนะใครที่สนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ID Line อยู่ด้านล่างนี้นะครับ 0859966999 จำง่ายๆนะ EP นี้ผมต้องลาไปก่อนนะเอ้ยลืมบอกไปว่า คันนี้ฟรีดาวน์นะคันนี้ฟรีดาวน์แล้วส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกกิโลเมตรถัดไป 25 บาทเท่านั้นเองไป EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.